สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปนี้ผมจะมีความคิดเห็นของแฟนมวยนานาชาติจากศึก One Fight Night สิบสาม ที่สนามมวยเวทีลุมพินีมาเก็บตกให้ได้ฟังกัน กับมุมมองของพวกเขาหลังการชกแบบคิกบ็อกซิ่งในรุ่นเฟเธอร์เวทระหว่างนักมวยชาวไทยของเราอย่างตะวันฉายพีเคแสนชัยกับดาวิดคีเรียจากประเทศจอร์เจียที่เกมการชกต้องจบลงในยกที่ สาม โดยการชนะน็อกของตะวันฉายหลังจากที่นักชกไทยของเราเตะคู่ต่อสู้จนแขนห้อยจากกระดูกแขนหักกระทั่งชกต่อไม่ไหวเอาชนะ TKO ไปได้หลังจากที่ผ่านการชกในยกสุดท้ายไปเพียงแค่สามสิบวิประเดิมการชกคิกบ็อกซิ่งไฟต์แรกใน ONE Championship ได้อย่างงดงามพร้อมกับรับเงินโบนัสกลับบ้านไปอีก ห้าหมื่น เหรียญหรือราว หนึ่งล้านเจ็ดแสนห้าหมื่น บาทซึ่งจากผลงานการชนะน็อกได้อีกครั้งของตะวันฉายในไฟต์นี้ก็ได้ทำให้แฟนมวยชาวต่างชาติเขารู้สึกทึ่งกันมากพอสมควรเพราะไม่นานมานี้เจ้าตัวก็เคยสยบคู่ต่อสู้ด้วยการเตะขาจนชนะน็อกมาแล้ว ซึ่งตรงนี้แฟนมวยจากนานาชาติเขาจะมีความรู้สึกต่อชัยชนะของนักชกไทยของเราในครั้งนี้อย่างไรกันบ้างเดี๋ยวเราลองไปฟังบางมุมมองจากพวกเขากันดูครับ โดยแฟนมวยคนแรกนี่ได้มาคอมเมนต์ด้วยความรู้สึกประหลาดใจต่อชัยชนะแบบนี้ของตะวันฉายว่า ผมไม่เคยเห็นใครต้องยอมแพ้จากการที่โดนเตะแขนเลยนะ ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองไปถึงจังหวะที่นำไปสู่การชนะน็อกในครั้งนี้ของตะวันฉายว่า แขนขวาของคีเรียเนี่ยวางไว้ที่ลำตัวของเขาแต่มันก็ยังคงหักได้มันเหลือเชื่อเลยซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มากล่าวว่า นั่นมันเป็นผลลัพธ์จากการเตะที่มันหนักหน่วงเมื่อตะวันฉายเตะได้แรงมันก็ไม่มีทางเลยที่จะเดินเข้าหาเขาแล้วปิดกั้น ที่คอมเมนต์ต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า นั่นมันเป็นการเตะที่ทรงพลังที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นมาเลย ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาชื่นชมตะวันฉายหลังเห็นการชกของเขาในไฟต์นี้ว่า เขามีเทคนิคระดับโลกเลยการเตะเหล่านั้นมันร้ายกาจมาก ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงจังหวะเผด็จศึกของนักชกไทยของเราว่า คุณสามารถได้ยินมันแบบรวดเร็วผมไม่เคยเห็นอะไรแบบนั้นมาก่อนเลยแต่ก็ได้ยินได้ฟังอยู่เสมอนะว่าคุณจำเป็นที่จะต้องป้องกันแขนของคุณไม่อย่างนั้นสิ่งอย่างนี้มันก็จะเกิดขึ้น ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเสริมต่อไปอีกด้วยว่า นั่นมันคือสิ่งที่คุณได้รับเมื่อคุณป้องกันการชกด้วยแขนของคุณ คีเรียนะมีไฟที่ดีนะแต่ว่าตะวันฉายนั้นมาเหนือกว่า ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงการชนะน็อกจากการเตะแขนของตะวันฉายด้วยว่า ทุกคนก็ต่างรู้กันว่าจะต้องมีการเตะที่ขาแล้วทำไมถึงไม่เตะที่แขนซะล่ะ นี่มันเป็นประสิทธิภาพที่เหลือเชื่อของตะวันฉายในการปะทะกับอดีตแชมป์ ซึ่งคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ไปถึงความแข็งแกร่งในการต่อสู้ของเขาด้วยว่า ตะวันฉายนั้นคือ monster เขาจะต้องเป็นราชาแห่งนักสู้ เช่นเดียวกับคนต่อมาที่ก็มองด้วยว่า เขาจะต้องกลายเป็นตำนาน เขาเป็นนักชกที่สงบแล้วก็เยือกเย็น ที่คอมเมนต์ต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเสริมถึงคุณสมบัติอันยอดเยี่ยมของตะวันฉายในมุมมองของเขาด้วยว่า เขามีความเยือกเย็นอยู่เสมอในการต่อกรกับคู่ต่อสู้แต่ว่าการโจมตีของเขากลับรวดเร็วและก็ทรงพลัง ผมชื่นชอบเซนส์ในเกมการชกของเขามาก ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ก็เป็นอีกหนึ่งแฟนมวยที่รู้สึกทึ่งกับการชนะน็อกได้อีกครั้งของตะวันฉายในครั้งนี้ว่าให้ตายเถอะเขาเคยมีการเตะขาน็อกมาตอนนี้เป็นเตะแขนน็อกชายคนนี้เป็นหนึ่งในคนที่มีการเตะที่อันตรายที่สุดที่ทำออกมาได้อย่างง่ายดายที่สุด ที่คนต่อมาก็ได้มาคอมเมนต์ถึงชัยชนะของนักชกไทยของเราต่อไปด้วยว่า นี่มันเหลือเชื่อสุดๆตะวันฉายคือคนที่ทำให้ผมมาดู ONE เอฟ ซี เขามีทั้งความเป็นสุภาพบุรุษและก็ความป่าเถื่อนเป็นศิลปินแห่งการต่อสู้อย่างแท้จริง ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีแฟนมวยคนต่อมาที่ได้มาแสดงความคิดเห็นถึงความยอดเยี่ยมของตะวันฉายว่า ชายคนนี้จะต้องเป็นสตาร์ถ้าพวกเขานำเขามาชกที่ประเทศอเมริกา ส่วนคนต่อมานี่ได้มาคอมเมนต์ไปถึงความอันตรายของนักชกไทยคนนี้ว่า สำหรับตะวันฉายเนี่ยทุกๆครั้งที่ต่อสู้ คุณจำเป็นที่ต้องจับจ้องเพราะเมื่อเขาเตะคุณบางสิ่งมันจะแตกหักหรือว่าระเบิดได้ ในขณะที่คนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวถึงเขาด้วยว่า ชายคนนี้ทำลายทุกคนเลยนะ ตอนแรกก็ขาหลังจากนั้นก็หัวมาตอนนี้ก็แขนอีก ที่ก็คล้ายกันกับคนต่อมาที่ก็คอมเมนต์ว่า หัวขาและตอนนี้ก็แขนตะวันฉายรักในการทำลายแขนขา ในขณะที่คนต่อมาก็เป็นอีกหนึ่งแฟนมวยที่กล่าวถึงเขาด้วยว่า ชายคนนี้กำลังทำลายล้างมนุษย์ เขาก็ทำลายชายคนหนึ่งในการต่อสู้เมื่อครั้งก่อนของเขาด้วย ส่วนแฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้มาคอมเมนต์ถึงความดุดันของตะวันฉายว่า ผมบอกทุกคนไปแล้วว่า ชายคนนี้นั้นถูกสร้างขึ้นมาอย่างนักฆ่าที่เลือดเย็น ส่วนคอมเมนต์ต่อมานี่ได้มากล่าวในเชิงเปรียบเทียบถึงพลังอาวุธที่หนักหน่วงของเขาว่า ชายคนนี้เนี่ยมีการโจมตีเหมือนอย่างกับช้าง ซึ่งจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้แอบมาสงสัยเล่นๆว่า คุณลองจินตนาการกันดูสิถ้าคุณโดนเตะโดยตะวันฉายในชีวิตจริงมันจะเป็นยังไง ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มองการชนะน็อกในไฟต์นี้ของตะวันฉายในเชิงเปรียบเปรยว่า มันดูเหมือนว่านี่มันเป็นแค่อีกหนึ่งวันในออฟฟิศสำหรับตะวันฉาย เขาเป็นชายหนุ่มที่มีพรสวรรค์สุดๆส่วนแฟนมวยคนต่อมานี่ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมถึงเขาไปอีกด้วยว่า ชายคนนี้ได้ถูกสร้างขึ้นมาด้วยอะไรกันเนี่ย เขาทำลายผู้คนอย่างกับบ้าคลั่ง แต่อย่างไรก็ตามก็ได้มีแฟนมวยคนต่อมาที่ได้มาแสดงมุมมองเกี่ยวกับศักยภาพของตะวันฉายไปในอีกแง่มุมหนึ่งครับว่า แต่นอกเหนือจากการเตะของเขาซึ่งชัดเจนว่าเหนือชั้นแล้ว เขาเองยังคงจำเป็นที่จะต้องฝึกในเรื่องของการชกแล้วก็การป้องกันการชกนะ เพราะเขาเกือบจะพังแล้วในช่วงปลายยกที่หนึ่งและยกที่สอง แต่ว่าจากตรงนี้ก็ได้มีคนต่อมาที่ได้มาตอบกลับเกี่ยวกับเรื่องนี้ว่า ตะวันฉายเนี่ยก็สามารถสู้ด้วยหมัดได้นะ เพียงแต่ว่าคีเรียนั้นเป็นนักชกที่ใช้หมัดได้ดีกว่า คุณคงไม่เข้าใจว่าตะวันฉายได้ทำอะไร เขาทำให้แขนของคีเรียนั้นอ่อนแอลงในสองยกแรกแล้วมาทำตามแผนในยกที่สาม มันเป็นกลยุทธ์แบบไทยๆเมื่อพวกเขาเปลี่ยนมาชกคิกบ็อกซิ่ง ในมวยไทยเนี่ยพวกเขาเตะกัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของการต่อสู้ แน่นอนว่าพวกเขาไม่สะดวกใจนักกับการที่ต้องมีคู่ต่อสู้ใช้หมัดกันถึง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในการชก ดังนั้นพวกเขาจึงมีการปรับตัว ส่วนคนต่อมานี่ก็ได้มาแสดงความรู้สึกถึงเกมการชกในไฟต์นี้ของตะวันฉายว่า พูดตรงๆนะ ผมมีความรู้สึกกังวลใจในตอนต้น เพราะเขาดูเหมือนจะไม่เยือกเย็นเหมือนดั่งปกติเลย แต่ผมก็รู้ว่าเขาก็กำลังจะทำอะไรบางอย่าง และเขาก็ได้ทำถึงขั้นหักแขนเลย มันบ้า ซึ่งคนต่อมาก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยว่า ตะวันฉายเนี่ยเหมือนกับสายลมที่นิ่งก่อนพายุ เยือกเย็นทางอารมณ์ แต่แรงระเบิดนั้นรุนแรงสุดๆ ส่วนแฟนมวยคนต่อมาที่เป็นคอมเมนต์สุดท้ายในคลิปนี้ก็ได้มากล่าวเพิ่มเติมด้วยความสงสัยส่วนตัวด้วยว่า มันจะเป็นอย่างไรนะ ถ้าสมมุติว่า ตะวันฉายนั้นขยับไปชกในรุ่นไลท์เวทและก็ท้าทายกับริเกียนเออร์เซล ผมคิดว่ามันน่าจะต้องเป็นไฟท์ที่น่าสนใจเลย ครับ ทั้งหมดนั้นก็เป็นความคิดเห็นส่วนหนึ่งของแฟนมวยจากนานาชาติ หลังจากชัยชนะอันงดงามของตะวันฉายในไฟท์ประเดิมการชกแบบคิกบ็อกซิ่งใน ONE Championship ในครั้งนี้ ซึ่งก็ต้องขออวยพรให้ทางดาวิดคีเรียหายเจ็บกลับมาได้อย่างรวดเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ด้วยครับ เพราะจากฟิล์มเอ็กซเรย์ที่ออกมาก็น่าจะต้องใช้เวลาในการรักษาจุดที่หักอยู่พอสมควร โดยในส่วนของไฟต์ต่อไปเนี่ยตะวันฉายก็มีคิวจะกลับไปชกในกติกามวยไทยด้วยการทำศึกใหญ่กับการป้องกันแชมป์โลก ONE มวยไทยรุ่นเฟเธอร์เวทกับผู้ท้าชิงสุดแกร่งอย่างซูเปอร์บอนสิงห์มาวิน ที่ถือเป็นศึกสายเลือดที่พลาดไม่ได้ด้วยประการทั้งปวงเลยครับ โดยมีกำหนดจะดวลกันในศึก One Fight Night สิบห้า ในวันเสาร์ที่ เจ็ด ตุลาคมนี้ที่สนามมวยลุมพินีเช่นเคย แต่สำหรับในคลิปนี้แอดมินเองก็คงจะต้องขอลากันไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ ถ้ามีความขาดตกบกพร่องในการแปลณตรงจุดใด ผมเองก็คงจะต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย แล้วกลับมาพบกันได้ใหม่อีกครั้งในคลิปหน้า ขอบคุณและสวัสดีครับ